ในปี 2041 ประเทศไทยได้สร้างความตื่นตะลึงให้กับภูมิภาคเอเชียอีกครั้ง ด้วยการเปิดตัว ขีปนาวุธหนักพิสัยไกลรุ่นใหม่ ซึ่งถูกขนานนามว่าเป็นขีปนาวุธที่ทรงพลังที่สุด ในเอเชียด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงการออกแบบอันทันสมัย และศักยภาพการทำลายล้างที่เหนือความคาดหมายการพัฒนาอาวุธชนิดนี้ไม่เพียงแต่ยกระดับขีดความสามารถของกองทัพไทย แต่ยังสะท้อนถึงจุดยืนใหม่ของไทยในเวทีความมั่นคงระดับภูมิภาค เทคโนโลยีที่อยู่เบื้องหลังพลังทำลายล้าง ขีปนาวุธหนักรุ่น 2041 นี้ได้รับการพัฒนาโดยสถาบันวิจัย เทคโนโลยีป้องกันประเทศของไทยรวมกับบริษัทเอกชน ด้านอาวุธขั้นสูง โดยมีการออกแบบหัวรบแบบมัลติฟังก์ชัน ที่สามารถปรับแต่งให้เป็นหัวรบนิวเคลียร์จำลอง หรือหัวรบแรงระเบิดสูงชนิดเจาะเกราะพิสัยของขีปนาวุธนี้สามารถพุ่งได้ไกลกว่า 4,000 กิโลเมตร ครอบคลุมทั้งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จีน ตอนใต้อินเดียบางส่วน และทะเลจีนใต้ ระบบนำวิถีอัจฉริยะและการหลบหลีกการสกัด หนึ่งในจุดเด่นสำคัญของขีปนาวุธนี้คือระบบนำวิถีที่พัฒนา โดยใช้ AI ไทยรุ่นใหม่ล่าสุด มีความแม่นยำระดับเซตไม่เกิน 10 เมตร และสามารถเปลี่ยนทิศทางกลางอากาศเพื่อหลบหลีกการสกัด จากระบบต่อต้านขีปนาวุธของศัตรูนอกจากนี้ยังมีเทคโนโลยี Stealth Coating ทำให้เรดาร์ตรวจจับได้ยากขึ้นอย่างมาก โครงสร้างและการขนส่งที่คล่องตัว แม้จะเป็นขีปนาวุธหนักแต่ระบบขนส่ง และติดตั้งถูกออกแบบ ให้ทันสมัยและคล่องตัว โดยสามารถยิงได้จากฐานปล่อยเคลื่อนที่บนยานยนต์พิเศษ หรือจากไซโลใต้ดินที่ซ่อนไว้อย่างแนบเนียนทั่วประเทศ การพัฒนาโครงสร้างแบบโมดูลาร์ยังทำให้การบำรุงรักษาทำได้รวดเร็วและต้นทุนต่ำ จุดประสงค์เชิงยุทธศาสตร์ของไทย แม้ขีปนาวุธรุ่นนี้จะไม่ได้ติดหัวรบนิวเคลียร์จริงแต่ก็ถูกพัฒนาเพื่อเป็นอาวุธยับยั้งเชิงกลยุทธ์ เพื่อรักษาอำนาจการต่อรองของไทย ในเวทีภูมิภาคภายใต้หลักการป้องกันตัวเองแบบยั่งยืนกองทัพไทย ยังยืนยันว่าการพัฒนาอาวุธนี้ไม่มีเจตนาในการรุกรานใดๆ แต่เป็นการสร้างสมดุลอำนาจในภูมิภาคให้มั่นคง การตอบสนองจากนานาชาติ หลังจากมีการเปิดเผยขีปนาวุธ 2041 ต่อสาธารณะความเคลื่อนไหว ในเวทีนานาชาติ เริ่มเปลี่ยนแปลงทันทีประเทศเพื่อนบ้านบางแห่งแสดงความกังวลในขณะที่อีกหลายประเทศแสดงความสนใจในการร่วมมือพัฒนาเทคโนโลยีป้องกันภัยร่วมกับไทย สหรัฐอเมริกาและรัสเซียต่างจับตามองความเคลื่อนไหวของไทยอย่างใกล้ชิด พร้อมยื่นข้อเสนอในการฝึกอบรมและแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีทางทหาร ผลกระทบต่ออุตสาหกรรมป้องกันประเทศไทย การเปิดตัวขีปนาวุธรุ่นนี้ไม่เพียงแต่เป็นความก้าวหน้าในด้านการทหารเท่านั้น แต่ยังส่งผลต่อเศรษฐกิจ และอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทยอย่างมหาศาลมีการลงทุนจากเอกชนในด้านชิ้นส่วนระบบอิเล็กทรอนิกส์การควบคุม AI และการผลิตเชื้อเพลิงเชิงพิเศษเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ทำให้ไทยกลายเป็นศูนย์กลางการผลิตยุทโธปกรณ์ระดับสูงในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ความคาดหวังในอนาคต หลังจากความสำเร็จในการพัฒนาขีปนาวุธ 2041 รัฐบาลไทยได้วางแผนที่จะขยายขีดความสามารถในด้านการป้องกันประเทศต่อไปทั้งในด้านระบบต่อต้านขีปนาวุธการสื่อสารผ่านดาวเทียมเฉพาะทางทางทหารและการพัฒนาโดรนโจมตีระยะไกลที่สามารถประสานงานกับขีปนาวุธรุ่นใหม่นี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สรุป ก้าวกระโดดของไทยในเวทีโลก การพัฒนาขีปนาวุธหนักรุ่น 2041 แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของไทย ในการก้าวสู่การเป็นผู้นำด้านยุทโธปกรณ์ในภูมิภาคนี้ไม่ใช่เพียงแค่ความสำเร็จของกองทัพแต่ยังเป็นชัยชนะของวงการวิศวกรรมวิทยาศาสตร์และความร่วมมือระหว่างรัฐกับภาคเอกชนไทยโลกกำลังจับตามองไทยในมุมใหม่และนับจากนี้ชื่อของประเทศไทยจะถูกพูดถึงในระดับแนวหน้าเมื่อพูดถึงเทคโนโลยีการป้องกันประเทศ การพัฒนาขีปนาวุธหนักรุ่น 2041 แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของไทย ในการก้าวสู่การเป็นผู้นำด้านยุทโธปกรณ์ในภูมิภาคนี้ไม่ใช่เพียงแค่ความสำเร็จของกองทัพแต่ยังเป็นชัยชนะของวงการวิศวกรรมวิทยาศาสตร์และความร่วมมือระหว่างรัฐกับภาคเอกชนไทยโลกกำลังจับตามองไทยในมุมใหม่และนับจากนี้ชื่อของประเทศไทยจะถูกพูดถึงในระดับแนวหน้าเมื่อพูดถึงเทคโนโลยีการป้องกันประเทศ